เคยลองนึกภาพตามไหมครับว่า ถ้าวันหนึ่ง ตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าบัญชีธนาคารของเราถูกอายัดไปเฉยๆ แถมยอดเงินยังติดลบเป็นหลักแสน ทั้งๆที่เรามั่นใจว่าไม่เคยไปทำอะไรผิดกฎหมายเลย เรื่องแบบนี้แหละครับ คือสิ่งที่คนไทยจำนวนไม่น้อยกำลังเจออยู่จริง ๆ เพราะผลพวงจากการปราบปรามบัญชีม้า ที่ตอนนี้มันเริ่มลุกลามมาถึงคนบริสุทธิ์แล้ว วันนี้เราจะมาเจาะลึกวิกฤตนี้กันครับ และลองหาคำตอบดูว่าคริปโตเคอเรนซีจะเป็นทางออกของปัญหานี้ได้จริงหรือเปล่า เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลย เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะครับ แต่เป็นสถานการณ์จริงที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ และต้องบอกว่าผลกระทบจากการกวาดล้างบัญชีม้าเนี่ย มันรุนแรงแล้วก็กว้างกว่าที่หลาย ๆ คนคิดไว้เยอะเลย ลองฟังเสียงสะท้อนจากผู้ที่ได้รับผลกระทบดูนะครับ นี่เป็นคำพูดจากแม่ค้าออนไลน์คนหนึ่ง ที่บอกว่าบัญชีโดนอายัดเพราะลูกค้าโอนเงินมาจากบัญชีม้า แล้วเราจะไปรู้ได้ยังไงว่าลูกค้าคนไหนเป็นม้า โอ้โห ฟังแล้วรู้สึกได้ถึงความอึดอัดเลยใช่ไหมครับ นี่คือความรู้สึกของคนทำมาหากินสุจริต ที่อยู่ๆก็ต้องมาเจอกับปัญหาที่ตัวเองไม่ได้ก่อ และปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องของคนแค่หยิบมือเดียวนะครับ เพราะจากข้อมูลล่าสุดมีบัญชีธนาคารที่ถูกระงับไปแล้วมากกว่า1ล้าน3แสนบัญชี ตัวเลขมหาศาลขนาดนี้มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าวิกฤตนี้มันกระจายเป็นวงกว้าง และส่งผลกระทบกับผู้คนจำนวนมากจริง ๆ แล้วเรื่องทั้งหมดมันบานปลายมาถึงจุดนี้ได้ยังไง ถ้าเราลองย้อนไทม์ไลน์กลับไปดู จะเห็นว่ามันค่อยๆคุกรุ่นขึ้นมานะครับ เริ่มตั้งแต่ปี 2024 ที่มีกฎหมายฉบับใหม่ออกมา ให้ธนาคารมีอำนาจอายัดบัญชีที่น่าสงสัยได้เร็วขึ้น พอมาถึงต้นปี 2025 ก็มีการเปิดใช้ระบบตรวจจับแบบเรียลไทม์ทีนี้แหละครับจำนวนบัญชีที่ถูกระงับก็เลยพุ่งพรวดขึ้นมาเลย จนกระทั่งไม่นานมานี้ เรื่องก็มาดังเป็นข่าวใหญ่โต เมื่อมีผู้บริสุทธิ์จำนวนมากออกมาโวยวายว่าเงินในบัญชีตัวเองอยู่ๆก็ติดลบมหาศาลโดยไม่รู้สาเหตุ คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วใครกันแน่ที่กำลังเดือดร้อนจากมาตรการนี้ ถ้าคิดว่าโดนแค่พวกมิจฉาชีพเนี่ย คิดผิดเลยครับ เพราะกลุ่มที่โดนไปเต็มๆ กลับกลายเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่รับเงินจากลูกค้าตามปกติ บางคนก็โชคร้ายสุดๆ แค่เพราะเจ้าหน้าที่คีย์เลขบัญชีผิด หรือแม้แต่คนธรรมดาทั่วไปที่รับเงินโอนจากเพื่อนหรือครอบครัว ก็ยังโดนไปด้วย เห็นไหมครับว่าความเสี่ยงมันใกล้ตัวเรากว่าที่คิดจริง ๆ และใครๆ ก็อาจจะกลายเป็นเหยื่อรายต่อไปได้ การที่บัญชีธนาคารของเราสามารถถูกสั่งอายัดได้ง่าย ๆ แบบนี้ มันทำให้เราต้องย้อนกลับมาตั้งคำถามกับระบบการเงินพื้นฐานที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เลยครับ ซึ่งในทางเทคนิคแล้วเขาเรียกมันว่าเงินเฟียต เงินเฟียตหรือ fiat money ถ้าจะให้พูดแบบง่ายที่สุดเลยนะ มันก็คือเงินที่เราท่านๆใช้กันอยู่ทุกวันนี้แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นแบงก์ในกระเป๋า เหรียญ หรือแม้แต่ตัวเลขดิจิตอลในแอปธนาคาร สิ่งที่ทำให้เงินพวกนี้มันมีค่าขึ้นมาได้เนี่ย ไม่ใช่เพราะมีทองคำจริง ๆ ไปค้ำประกันไว้นะครับ แต่เป็นเพราะความเชื่อมั่นและคำสั่งของรัฐบาลที่ประกาศว่า เงินนี้ใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย ซึ่งมันต่างจากสมัยก่อนโดยสิ้นเชิงเลยนะ สมัยก่อนเนี่ยเงินมันมีค่า เพราะเราสามารถเอาไปแลกเป็นทองคำจริง ๆ ได้ แต่ระบบปัจจุบันไม่ใช่แบบนั้นแล้วครับ มูลค่าทั้งหมดของเงินที่เราใช้มาจากคำประกาศของรัฐบาลล้วนๆเลย นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของนิยามคำว่าเงินเลยก็ว่าได้ และตรงนี้แหละครับคือหัวใจของเรื่องทั้งหมด อาจจะฟังดูย้อนแย้งนะครับ แต่จุดอ่อนที่สุดของเงินเฟียตก็คือจุดแข็งที่สุดของมันเหมือนกัน นั่นก็คือการที่มันถูกควบคุมจากศูนย์กลางโดยรัฐบาลและธนาคารกลาง ซึ่งอำนาจในการควบคุมแบบเบ็ดเสร็จนี่เอง ที่ทำให้ธนาคารสามารถสั่งอายัดบัญชีของใครก็ได้ แค่เพียงได้รับคำสั่งมาทำได้ทันทีและรวดเร็ว พอระบบเดิมมันมีช่องโหว่ที่น่ากังวลแบบนี้ หลายคนก็เลยเริ่มมองหาทางเลือกใหม่ ๆ กัน และหนึ่งในทางเลือกที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในตอนนี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่า USDT USDT หรือชื่อเต็มๆ คือ Tether นะครับ มันคือคริปโตประเภทพิเศษที่เรียกว่า stablecoin หรือ stablecoin จุดเด่นของมันก็ตามชื่อเลยครับ คือมัน stable หรือเสถียร เพราะมูลค่าของมันเนี่ยถูกผูกไว้กับเงินดอลลาร์สหรัฐแบบ 1 ต่อ 1 เสมอ ซึ่งมันจะต่างจากพวกบิตคอยน์ที่ราคาสวิงขึ้นลงรุนแรง ความนิ่งของมันนี่เองที่ทำให้หลายคนมองว่ามันอาจจะเหมาะกับการใช้เก็บมูลค่า หรือแม้แต่ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้ แล้ว USDT มันจะมาช่วยแก้ปัญหาบัญชีโดนอายัดได้ยังไง คำตอบก็คือ คุณสมบัติของมันเนี่ยมันตรงกันข้ามกับระบบเงินเฟียตโดยสิ้นเชิงเลยครับ ข้อแรกคือมัน decentralized คือมันไม่มีศูนย์กลาง ไม่มีธนาคารหรือรัฐบาลไหนมาควบคุมได้โดยตรง พอเราเก็บมันไว้ใน wallet หรือกระเป๋าเงินดิจิตอลส่วนตัว มันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่า full ownership คือกรรมสิทธิ์นั้นเป็นของเราคนเดียวแบบ 100%และนั่นก็หมายความว่าไม่มีใครหน้าไหนสามารถมาสั่งอายัดหรือยึดเงินใน wallet ของเราไปได้ เหมือนที่เกิดขึ้นกับบัญชีธนาคารนั่นเองครับ เอาละครับ มาถึงส่วนที่หลายคนน่าจะอยากรู้กันแล้วว่า ถ้าเกิดสนใจขึ้นมาจริง ๆ จะต้องเริ่มยังไง เรามาดูวิธีการเปลี่ยนเงินบาทของเราให้กลายเป็น USDT แบบเข้าใจง่ายๆ ทีละสเต็ปกันเลยดีกว่า แต่ก่อนจะไปดูขั้นตอน ขอย้ำตรงนี้โตๆเลยนะครับ ว่าเพื่อหลีกเลี่ยงการเจอปัญหาบัญชีม้าซ้ำซ้อนเข้าไปอีก เราต้องใช้บริการผ่านศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล หรือที่เรียกกันว่า Exchange ที่ได้รับใบอนุญาตอย่างเป็นทางการจากกลตของประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ตรงนี้สำคัญมากจริง ๆ โอเค ขั้นตอนก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยครับ 1. คือไปเลือก Exchange ที่ถูกกฎหมายในไทยก่อน 2. ก็สมัครเปิดบัญชี แล้วก็ทำการยืนยันตัวตน หรือที่เรียกว่า KYC ให้เรียบร้อย 3. พอสมัครผ่านแล้วก็ฝากเงินบาทของเราเข้าไปในระบบ 4. เข้าไปที่กระดานเทรด แล้วก็กดซื้อ USDT ได้เลย และขั้นตอนสุดท้าย ซึ่งผมมองว่าสำคัญที่สุดเลยนะ คือต้องถอน USDT ที่เราซื้อเนี่ยออกมาเก็บไว้ใน wallet ส่วนตัวของเรา เพื่อให้สินทรัพย์นั้นมาอยู่ในความดูแลของเราแบบสมบูรณ์จริง ๆ ถ้าให้แนะนำเครื่องมือที่คนส่วนใหญ่ใช้กันนะครับสำหรับ Exchange ที่ถูกกฎหมายในบ้านเราก็จะมีอย่าง Bitkub หรือ Binance TH ส่วนกระเป๋าเงินส่วนตัว หรือที่เรียกว่า non-custodial wallet ที่น่าเชื่อถือและเป็นที่นิยม ก็จะมีอย่าง MetaMask หรือ Trust Wallet ครับ แน่นอนครับว่าทุกอย่างในโลกนี้มันมี 2 ด้านเสมอ การจะเลือกใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เราก็ต้องเข้าใจทั้งข้อดีและข้อเสียของมันให้ครบถ้วนก่อน เพื่อเห็นภาพรวมทั้งหมด เรามาดูกันดีกว่าครับว่า USDT มีข้อดีและความเสี่ยงที่สำคัญอะไรบ้างครับ พอเอามาเทียบกันแบบนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ ฝั่งข้อดีเนี่ยคือการได้มาซึ่งอิสรภาพทางการเงินเต็มรูปแบบเลยนะ ทั้งการป้องกันบัญชีถูกอายัด การที่เราควบคุมสินทรัพย์ของตัวเองได้100%การโอนเงินข้ามประเทศที่รวดเร็ว แต่ในอีกด้านหนึ่ง อิสรภาพนั้นมันก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่หลวงเหมือนกันครับ ทั้งเรื่องการต้องดูแลความปลอดภัยเองทั้งหมด ความผิดพลาดบางอย่างก็แก้ไขอะไรไม่ได้เลย อย่างเช่นการโอนผิดที่อยู่ หรือที่น่ากลัวที่สุดคือการทำ private key หรือกุญแจส่วนตัวหาย ยังไม่รวมเรื่องความไม่แน่นอนของกฎหมายและภาษีในอนาคตอีกด้วย และนี่คือประเด็นที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยครับ ความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดของมัน ก็คือประโยชน์สูงสุดของมันเช่นกัน นั่นก็คือแนวคิดที่ว่า เราทุกคนคือธนาคารของตัวเอง หรือ you are your own bank มันคืออิสระขั้นสุดยอดครับ แต่ก็แลกมาด้วยความรับผิดชอบขั้นสูงสุดเหมือนกัน ถ้าเราทำกุญแจส่วนตัวหรือรหัสกู้คืนหายเมื่อไหร่ นั่นหมายความว่าสินทรัพย์ทั้งหมดของเราจะหายไปตลอดกาล โดยที่ไม่มีใครหน้าไหนในโลกนี้มาช่วยกู้คืนให้ได้เลย จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาในวันนี้ มันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดนะครับว่า ในเมื่อความเสี่ยงของระบบธนาคารแบบเดิม มันเริ่มปรากฏให้เราเห็นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ มันถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราควรจะเริ่มศึกษา และพิจารณาที่จะแบ่งสินทรัพย์ส่วนหนึ่งของเราออกมาเก็บไว้นอกระบบธนาคารแบบดั้งเดิมดูบ้าง